ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Your Cars สถานที่ที่พลังงานมาพบกับความแม่นยำ และเครื่องจักรไม่ใช่แค่ถูกสร้างขึ้น แต่มันถูกออกแบบมาเพื่อความเหนือกว่า ถ้าคุณหลงใหลในรถยนต์เครื่องจักรและนวัตกรรมทางวิศวกรรมคุณมาถูกที่แล้ว อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและเปิดการแจ้งเตือนเพราะวันนี้เราจะพาคุณไปไกลกว่ารถยนต์ เราจะพาคุณเข้าสู่ยานยนต์สงครามขนาดมหึมา ที่หุ้มเกราะและทรงพลัง รถถัง T-449 รุ่นปี 2026 ของประเทศไทย T-449 ไม่ใช่แค่ยุทโธปกรณ์ใหม่แต่มันคือสัญลักษณ์สื่อให้เห็นถึงการก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทย รถถังรุ่นใหม่นี้ได้รับการออกแบบ พัฒนาและประกอบขึ้นอย่างเต็มรูปแบบโดยกระทรวงกลาโหมของไทย ร่วมกับพันธมิตรจากต่างประเทศแล้วอะไรคือสิ่งที่ทำให้ T-449 โดดเด่น มาค้นหากัน เพียงแค่แรกเห็น T-449 ก็ให้ความรู้สึกทรงพลังตัวรถมีความยาวประมาณ 10.2 เมตร ติดตั้งปืนใหญ่ขนาด 125 มิลลิเมตร อยู่บนป้อมปืนขนาดใหญ่การออกแบบตัวถังเน้นความเฉียบคมสไตล์ล่องหน ทำให้ดูดุดันและทันสมัยวิศวกรผสมผสานแนวคิดจากรถถังรัสเซียและตะวันตกเข้าด้วยกัน ทั้งความทนทานแบบตะวันออกและระบบอิเล็กทรอนิกส์แบบตะวันตก หนึ่งในฟีเจอร์ที่น่าประทับใจที่สุดคือระบบขับเคลื่อนแบบไฮบริด ใช่ครับ ไฮบริดจริงๆ รถถังรุ่นนี้ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบควบคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ ให้กำลังรวมประมาณ 2,000 แรงม้าระบบนี้ไม่ใช่เพื่อประหยัดน้ำมันอย่างเดียว แต่ยังช่วยให้สามารถเคลื่อนที่แบบไร้เสียงในความเร็วต่ำ เหมาะสำหรับภารกิจลาดตระเวนและสงครามในเมือง ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 75 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและ 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนอกถนนซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรถถังหนัก 65 ตัน แต่มันไม่ได้มีแค่พลังเท่านั้น T-449 ยังออกแบบมาเพื่อความอยู่รอดและการปรับตัวในสนามรบ ระบบเกราะใช้วัสดุหลายชั้นผสมผสานเหล็กเสริมเกราะปฏิกิริยาและวัสดุเซรามิก ลามิน่า X ที่พัฒนาโดยไทยเพื่อให้ต้านทานแรงระเบิดและกระสุนเจาะเกราะได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้านบนของตัวรถติดตั้งระบบต่อต้านโดรนทันสมัย ซึ่งตรวจจับโดรนได้ในรัศมีใกล้ และสามารถรบกวนสัญญาณหรือทำลายได้ด้วยปืนอัตโนมัติขนาด 30 มิลลิเมตร ที่ควบคุมจากระยะไกลปืนนี้ยังสามารถยิงใส่เป้าหมายภาคพื้นดินได้อย่างแม่นยำอีกด้วย ภายในป้อมปืนมีระบบโหลดกระสุนอัตโนมัติที่ช่วยให้ยิงได้เร็วขึ้นและลดจำนวนพลประจำรถให้เหลือเพียง 3 คน ผู้บังคับการคนขับและพลยิงปืนหลักสามารถยิงกระสุนหลากหลายประเภท รวมถึงกระสุนเจาะเกราะกระสุนระเบิดแรงสูงและกระสุนระเบิดอัจฉริยะนอกจากนี้ยังสามารถยิงขีปนาวุธต่อต้านรถถังได้ไกลถึง 8 กิโลเมตร ระบบควบคุมการยิงของ T-449 เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ติดตั้งกล้องจับภาพความร้อนระบบวัดระยะด้วยเลเซอร์และซอฟต์แวร์ AI ช่วยในการค้นหาและติดตามเป้าหมาย ทำให้สามารถยิงเป้าได้อย่างแม่นยำ แม้ในเวลากลางคืนหรือสภาพอากาศแย่ ระบบนี้ยังสามารถแชร์ข้อมูลเป้าหมายกับรถถังและยานพาหนะอื่นๆ ผ่านเครือข่ายสนามรบแบบเข้ารหัส ภายในห้องควบคุมเป็นแบบดิจิทัลทั้งหมดมีหน้าจอสัมผัสแผนที่ 3 มิติ และระบบแสดงผลเสมือนจริงผู้ขับขี่สามารถมองเห็นภาพรอบตัวได้ 180 องศาผ่านกล้องพาโนรามาทำให้ควบคุมได้ง่ายและปลอดภัยยิ่งขึ้น อีกจุดเด่นคือความสามารถในการปรับแต่ง รถถังรุ่นนี้สามารถติดตั้งชุดเกราะเสริม ระบบรบทางอิเล็กทรอนิกส์และแม้แต่เปลี่ยนป้อมปืนได้ตามภารกิจ ช่วยให้เหมาะกับการรบทั้งในทะเลทราย ป่าหรือพื้นที่น้ำท่วม ความปลอดภัยของพลประจำรถก็ได้รับความใส่ใจ ช่องเก็บกระสุนมีระบบระบายแรงระเบิด ตัวถังภายในบุด้วยวัสดุป้องกันสะเก็ดระเบิด และติดตั้งระบบป้องกันเชิงรุกที่สามารถทำลายกระสุนก่อนจะโดนตัวรถ ที่นั่งยังถูกออกแบบให้รองรับแรงระเบิดจากกับระเบิดได้อีกด้วย ณ ปี 2026 T-449 จะกลายเป็นกำลังหลักของกองทัพบกไทย โดยจะผลิตล็อตแรกจำนวน 100 คันและอาจขยายเพิ่มเติมในอนาคตมีหลายประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่แสดงความสนใจในการจัดซื้อด้วย ในเวทีระดับโลก T-449 ทำให้ประเทศไทยกลายเป็นผู้เล่นตัวจริงในด้านเทคโนโลยียานเกราะ มันไม่ใช่แค่เรื่องขององค์การป้องกันประเทศ แต่ยังแสดงถึงศักยภาพด้านอุตสาหกรรม เทคโนโลยีและความมั่นคงเชิงยุทธศาสตร์ของชาติ ไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนพันธุ์แท้ของรถถัง คอเทคโนโลยีหรือแค่ชื่นชอบเครื่องจักรทรงพลัง T-449 ปี 2026 คันนี้คือสิ่งที่คุณไม่ควรพลาด ขอบคุณที่รับชมการเจาะลึกรถถัง T-449 กับช่อง Your Car หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อชมเนื้อหาดีเกี่ยวกับเครื่องยนต์พาหนะ และนวัตกรรมอีกมากมายจากเราแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขับเคลื่อนไปข้างหน้าด้วยพลังแห่งความรู้และความหลงใหล